มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆชาวช่อง YouTube มาเบิ่งข้าวที่มาดำมาสามทุกมื้อนะคะ หลังจากที่เราเก็บเห็ดเก็บหยังแบบเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราก็มาเบิ่งข้าวนะคะ นี่เป็นรายได้หลักเลยค่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ สังเกตเบิ่งว่าข้าวจะต้นใหญ่มากแล้วแตกกอดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะให้น้ำมันตลอดเวลาเลยค่ะ คนอื่นสิแล้งสิหยัง แต่ว่านาของข้อยนี่สิมีแต่น้ำ เห็นบ่ค่ะ ข้าวงามมากเลยค่ะ ได้ตันละ ได้ไร่ละเป็นตันก็ได้ค่ะ บ่ต้องใส่สูตรอิหยังเลยค่ะ บ่ต้องใส่ปุ๋ยอิหยังเลยค่ะ ว่าแต่ว่านาคุณนะเก็บรักษาน้ำได้ คันนาเบิ่งค่ะ ประมาณสามเมตร ให้เบิ่งคันนาของที่ว่าบ่ได้คุยเด้อค่ะ แต่เฮ็ดมาสี่สิบปีแล้วค่ะ นี่ล่ะเป็นงานถนัดนะคะ ที่เก็บเห็ดเก็บหยังน่ะเป็นงาน งานอดิเรก เฮ็ดนาร้อยกว่าไร่ค่ะ ได้ข้าวน่ะเฮ็ดขายได้ปีละเกือบล้านไหมค่ะ บ่ได้คุยเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งว่าข้าวกำลังแตกกองามดีเลยค่ะ ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่หยังเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้าวผาย นี่มันเป็นดอกไม้นำคันนาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ